I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface.
ที่ว่าคลิปหากัน
สวัสดีครับ มาพบกับผมในรายการ
ให้เจอ
RockerGamer ครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Rust ตอนนี้กำลังหาเพื่อนอยู่ครับสองคนไปไหนเราไม่รู้ ฮัลโหล สวัสดีหน่อย
นี่ มานี่มานี่สวัสดีครับ
เอาเงียบไปหมดเลยอีกคนน่ะ คุณเอิร์ธ
สวัสดีครับ
นี่สิ
นี่ใครวะ
ไป
เดี๋ยวตุ๋ย
ไปบ้านคุณโชติก่อน
อันนี้ ไปยิงซอมบี้เอาครับ ได้ปืน โอ้ย
มั่วยิงซอมบี้ไม่ได้ปืน
เอา ก็ได้อะได้พก
บ้ายิงซอมบี้ไม่เคยได้ปืน เนี่ยบ้านคุณโชติ
โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงปรับใหม่
เฮ้ยเขา ทำไมรู้จังเลย
เออ
นี่บ้านคุณโชติอยู่นี่
โอเคพวกคุณอยู่ไหน พวกคุณอยู่ไหน ผมจะเป็นเมาคีแล้วนะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ออเดแม่ อัดคลิปใหม่อะเนี่ย หรือว่ายังอยู่เหมือนเดิม
อัดคลิปอยู่ โอ้ย กระตุกเลยเนี่ย ดูดิ frame rate ตกมา7เลยเนี่ย ไม่ขึ้นให้เลย
อัดคลิปอยู่เหรอตอนนี้
เออกำลังวิ่งไปตามถนนครับท่านผู้ชม กำลังหาคนบ้าคนหนึ่งครับ อีกคนไม่บ้าครับ
ใช่ครับคนบ้าที่ชื่อว่าเอิร์ธนะครับ
คนบ้าที่ชื่อว่าเพชรครับ
นี่แหละครับผมอยู่ในหินครับ
เห็นแต่ขา
ผมกำลังวิ่งไปครับ ถือพกอยู่ครับ มีเลเซอร์ครับ
ไม่ได้ถาม
ก็ไม่ได้ถามคุณนะครับ
ทะลุมาแล้ว
พวกคุณอยู่ในครัช
โอ้โทษครับ
เล่นกับนักแคสขี้เกมอ่ะขี้เกม
อือหือ
ครับเราก็กำลังขี้เกมกันอยู่นะครับ นี่เราจะมาทำอะไรครับคุณ
มันตุยตูด เฮ้ย เสียงปืนใครวะ
อาบิ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยน่าตกใจอุ้ยลบลบลบสุดปืนไป
แม่งอยู่ในหินยังจะหลบอีก
เฮ้ย ขอยิงปืน
เอาโปมันก็ทะลุเข้ามาได้นะเป้
ขอยิงปืนครับ ขอยิงปืน
ทะลุอ้าวทะลุก็ปล่อยมันดิ
ขอยิงปืน
ขโมยของ ไปสร้างบ้านกันเถอะปะ
อุ้ยมันทำไมเด้งกลับมาตรงนี้วะ
อ่ะเอากระสุนนี้ไปอ่ะ
ขอยิงปืน ขอยิงปืน ขอยิงปืน
รู้ว่ามีลูกสองเอาไป
ขอยิงปืน
ใช่ฉัน ทำไมฉันเก็บไม่ได้ของ
อืม เอานี่ไปเผื่อเอาไปคราฟกระสุน
Animal Fat โยนทิ้งไป
เรายิงปืน
Animal
แล้วเขาจะเปิด VP ไหมเนี่ย
จะเปิด VP แล้วเหรอ
ไม่รู้ ถามแอดดิ ไม่ใช่แอดอะ
แอดคาราบาวอะนะ
แอดมินไอไฟล์ fuck you
อืม
บางระจันบางระจันบางระจัน
มีอาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือน
ถึงวัน
ขุดหินก่อนเฮ้ยมี
เดือน
12
คนครับ มีคน
12
สองคน คนหนึ่งเฮ้ย หยุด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 
5
เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นใคร
วันนี้นะครับเราจะไปล่าคนกันใช่ไหมครับ
เทพเซโด
แป๊บ
เทพเซโดอะ มายุ่งกับเขาดีกว่า
เทพโดนโดโดตุ
ไปละ
ให้ปืนครับ
เทพโดนโด
เทพดิวโด
พ่อง
เฮ้ยขอของบ้างดิ
เทพดิวโด
อะไรขออะไรอ๋อนี่เหรอ ให้ไปแล้วอ่ะพกอ่ะไม่เอาอ่ะ
ไหนวะไหนวะ
นี่
อ๋อ มีแล้ว
นี่ไปด้วย
เฮ้ย ได้ยินเสียงคนเฮ้ย
เอ้ยมีรู้ปะวะ
ใครวะ ใครเนี่ย
โอ้
เอานี่ไป
ใครอะ
ฮัลโหล
เอาปะเอาเนี่ยเอาเนี่ยอันเนี้ยเอาปะ
ใครอะ
มีสอง
อันเนี้ยเอาปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แบล็ค แบล็คเมมอนอะไร
เราก็ผู้เล่นใหม่
อ๋อครับ
เอาปะอันเนี้ย
มุ้ย MP5
ชื่อเราเปลี่ยนแล้วเหรอไหน
เอาอันนี้ปะ ให้เอานะเอาปะ
เปิดไฟฉายได้วะ
พอดีมีเยอะนะ
อ๋อช็อตกัน
เฮ้ย ชื่อคุณแบล็คอะไร
อ๋อเอ้
พอดีรวย
เนี่ยแหละ
ยกระสุ
นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นเราให้เราให้ไปแล้วอะเราไม่มี
แบล็คแบล็ค เมมอน
ไม่
กระสุน
แบล็คเมมอน
คืนครับ
ใช้แล้วเนี่ย
ไม่
นี่แหละ
ตอนเนี้ย
คืนครับไม่คืนครับไม่คืนไม่คืน
แบล็คเมมอนมั้ง
ให้แล้วไม่มีการคืนครับ
กระสุนหมดละ
คุณอยู่บ้านด้วยกันเปล่าช่วยกันสร้างบ้าน
อะไรครับ
เกรงใจว่ะ
ไปครับคุณอยู่ไหนอะครับคุณอยู่ไหนครับ
ได้ครับได้
คำหนึ่งครับคุณ
ชื่อเล่นคุณชื่ออะไร
แล้วบ้านคุณอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนครับ
ชื่อเล่นคุณชื่ออะไร
ไม่รู้ครับ ชื่ออะไรครับ
เราชื่อเอ็มเราชื่อเอ็ม
อ๋อ ผมชื่อภูมิครับ เนี่ยผมมีไม้ตั้งเยอะเนี่ยไปสร้างบ้าน
แป๊บ
ชื่อ
กัน
คาบของก่อน
ภูมิครับเขาชื่อภูมิผมรู้ครับ
เงียบๆดี
โอ้ยจะไปคาบของ
มามามาครับ
เขาชื่อภูมิครับ
ผมกำลังหาพวกอีกสองคนครับ มันด่าผมอยู่ตอนเนี้ยในกาลินาท้องเนี่ยเชีย
ไปหน้าถอกเราถอก
ไอเพชรเงียบๆเลยมึง
ถอก ครับ เงียบไปได้ครับ
เอาสร้างตรงนี้เลยไหม ตรงนี้เลยไหม
ไม่เอาครับตรงอื่นดีกว่าครับ
แล้ว แต่
ไม่อย่าเสือกดิไอเพชร
ทำเลไม่ค่อยดีครับ ทำเลไม่ค่อยดีครับตรงอื่นดีกว่า
คุณช่วยหาไม้หน่อยครับ เอาหลังใหญ่เท่าไหร่ครับ
ช่วยหาขี้ครับ
หลังใหญ่ไหม
เอาใหญ่ๆยาวๆครับ
เอาหลังใหญ่ไหมครับ คุณเพชร เอ้ย
ใหญ่ครับ
โอ้ยอะไร
คุณเอ็มครับ
เอาทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทั้งใหญ่ ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งยาว
แป๊บนึงแป๊บนึงงั้น
เอาพอมุงได้ครับทุย
เดี๋ยวครับ wooden plank
นายเอาไม้ไป
วูดเดิลแพง นี่มันราคาสูงอยู่ใช่ไหมครับ เงียบกันครับเงียบกันหมดเลยครับเจอมุกนี้เข้าไปครับอึนเลยครับ
ไหนครับ ไม้อยู่ไหนครับ
เงียบกันหมดเลย
เอ้ยซอมบี้ซอมบี้
เงียบกันหมดเลย
ซอมบี้
ยืนแดก ยืนแดกแห่เข้าเส้นเลย
เอ้ย
ผมชอบนัก
นายนายนายมาเอาไม้
ไหนไม้อยู่ไหนครับไม้อยู่ไหน
รอพีพีก่อนแล้วผมจะไปฆ่าคนแคส
นาย
ไหนอะ
เกมครับ
ไหน
ชอบให้คนแคสเกมครับ
ไม้ครับไม้
นาย
เอ้ยอย่าเอาดิเอามา
ชอบนะครับชอบให้คนแคส
อ้าว
เอาดิเอา ไม่เจ็บเหรอตูดบานปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บานนะบานปะ
หาเรื่องซะละมัน
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับแต่มืดแล้วรีบสร้างดีกว่าไอ้เพชรมึงเงียบๆดิไอ้สัส
บานปะ บานไหมครับ
บานไหมครับ
เงียบๆดิ ไอ้เพชร
ครับเงียบแล้วครับ เงียบแล้วผมคุยกับเพื่อนผมอยู่
ไล่ออกจากเกเรน่าแม่งเลย
คุยกับเพื่อนผมอยู่ ใช่ไหม
คุณท่านผู้ชมครับ
ขอเหล็กหน่อยดิ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาครับแป๊บนึงครับผมขอตัดคลิปแป๊บ
ขอเหล็ก 200 150
เฮ้ยไม่ดีกว่าครับไม่
ให้ไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวปิดกาเลน่าก่อน
โอ้โหให้สักข้างบนให้บนเหมือนไรวะ
โอเคครับมาต่อกันเลย พอดีผมอัดคลิปอยู่ครับจะเอาลง โอเคครับ ต่อกันเลย คุณเอ็มครับผมพอดีผมกำลังอัดคลิปอยู่
อ๋อเหรอครับ
ครับจะดู channel ผมพิมพ์ไปเลยนะครับ RockerGamer ครับ RockerGamer เดี๋ยวให้ไปคุณ add Garena มาหน่อยครับคุณมี Garena ไหมครับ
ครับครับ กัน ผม ไม่มี
ผมครับ C4 ได้แล้วก็ระเบิดขว้างแต่ไม่มีอันนี้ครับ
นายระเบิดขว้างนี่ต้องใช้ gunpowder กับอะไรอ่ะ
แป๊บนึงครับ ท่านผู้ชมครับเขาถามเรื่องระเบิดขว้างครับ F1 ใช่ป่ะครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวครับเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับไหนวะเจอแล้ว
ใช่ ใช่
ครับผมครับ shotgun ได้เหมือนกันใช้ gunpowder ใช้ metal fragment แล้วก็ gunpowder ตอนนี้ผมมี metal fragment 159 อัน ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะไปหาอีกทำประตู gunpowder ผมมี2อันเองไม่พอ มันใช้ metal fragment 25 อันแล้วก็ gunpowder 80 อันอะเฮ้ยใครวะ หยุดนะหยุดนะหยุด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  stop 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 อือหือ อะไรห้อยตรงเตงอยู่นะ Stop อะไรเนี่ย เอ้า เอาคุณวางแล้วเหรอ
อะไรครับ
คุณเป็นคนวางเหรอ
อันนี้ผมได้มาจากซอมบี้อ่ะ
อ๋อ วาง
แต่เรา
ถ้าวางแล้วมันจะ
ไม่มีบ้านเหล็กอะนาย
เอาวางพื้นเหล็ก แต่มันจะวางเสาเหล็กได้ไหม ก็ลองดูก่อน คุณเอานี้ไปซิ คุณอ่านหน่อยครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อันเนี้ย เอาไปดูให้หน่อย เริ่มแหลกแล้ว
อะไรเหรอครับ
โอ้ทำไมดูท้องฟ้าเลยครับคุณ อยู่ข้างหลังคุณอะทำไมมันเป็นงั้นอะ
Research Kit 1
นะคุณหันหน้า หันซ้ายดูครับ หันซ้ายดู
อะไรนะ
ซ้ายซ้ายซ้ายมือครับ หันซ้าย ซ้ายมือครับ ไม่ใช่ขวามือ ทำไมท้องฟ้าเป็นอย่างนั้นอะ คุณ
เราก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ มันจะมืดแล้ว ก็เลย เมฆก็เลยจะปกคลุมไง มันจะมืดแล้ว
อยู่ที่นี่ก่อนแล้วกัน
ครับ สร้างเลยไหมตรงเนี้ย สร้างเลยเนาะ ท่านผู้ชมครับ สร้างเลยเนาะ กำลังคราฟเสาครับ ผมก็ต้องลองดูครับว่ามันจะได้ไหม ตอนมืดเนี่ยไม่แหลกเลยครับ FPS ผม FPS ผมถ่ายคลิป โอ้โห 10 เอง โอ้ ทำไมมันต่ำจัง
นายนายนาย
ครับครับครับ
นาย
ครับ
เสานี้วางกับอันนี้ไม่ได้นะ
เอาเหรอ
เราต้องสร้างพื้นไม้อะ
โอเค
เรากำลังสร้างอยู่แป๊บนึง
ขอปืนไม้ครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง ผมเป็นแผนกบ้านอยู่แล้ว เอาเนื้อไก่ไหมครับ ผมมี184อัน
ผมมี30กว่าอันครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ย เหนื่อยจัง โอ้ย งั้นเดี๋ยวผมมานะครับ ไปเอาน้ำแป๊บหนึ่งครับ คอแห้งครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ คุณเอ็มครับ
ครับครับ
เดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมา มาแล้วครับ มาต่อกันเลยครับ มาแล้วครับ คุณเอ็ม
อะไรครับ
มาเบล มาแล้วครับ คุณเอ็ม คุณเอ็ม อยู่ไหนครับ
อะไรครับ อะไร
อ๋อ มีคนมาครับ คุณเอ็ม
อยู่นี่ครับ อยู่นี่
เฮ้ยมันระวังมันเอาไม้
ใครอ่ะ
เก็บไม้ก่อนแล้วกัน คุณเอาบ้านแคบหรือว่าไม่แคบครับ <coughs> โอ้ยคอแหบ
ยังไงก็ได้ครับ
โอเคเอาสัก2บล็อก กำลังครับครับ โอ้ยกินน้ำก่อนคอแห้ง โอ้ย มาต่อเลยโอ้ย กำลังครับครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้ามี part 2ครับ คลิปต่อไป โอเคครับ บ๊ายบาย